เอฟ ซี ฟังคำผมเลยนะ
ว่า
ผมจะไม่ยอมใคร
กัดกัดกัดปึ้งเออมาแล้วครับหนึ่งแต้มครับ นี่ ปึ้งรถคันวัดเห็นไหม
ฮึบอื้อหือมาแล้วไม้เดียวสังหาร
สวัสดีคร
สวัสดีคัรับ
บ ยินดีต้อนรับ เอฟ ซี นะครับเข้าสู่ channel
เด็กตกปลา
โอ้วันนี้มีสามคนเหรอ น้องแดนไปไหนน้องหมิว
ครับผม
ไปตามตามงานเรียนออนไลน์ครับ
เรียน อ๋อช่วงช่วงนี้ถึงแม้ว่าโรงเรียนหยุดแต่เราก็ต้องเรียนออนไลน์นะ
ครับผม
ก็วันนี้มาหาตกปลาช่อนกันดีกว่า เราไม่ได้ตกปลาช่อนนอกสถานที่เนี่ยมานานแล้ว
ครับ
เห็นเขาบอกว่าโซนนี้เนี่ยน้ำมันแห้งนะครับ อันนี้เราอยู่ในจังหวัดเอ่อสุพรรณบุรีนะครับอำเภอสองพี่น้อง
ครับผม
ครับผม
เอาอย่างนี้ดีกว่าเพื่อความสนุกวันนี้เราแข่งกันเลยสามคนใช่ไหม
ครับ
ใครได้ที่โหลโดนบทลงโทษดีป่ะ
ครับผม
เออบทลงโทษอะไรดีอ่ะ
รู้อะไรอ่ะพี่
เอาแบบฮาๆหน่อยแล้วกัน เอาน้ำแดง น้ำเขียวอะไรเงี้ยเหนียวๆอ่ะ ลาดหัว
โอ้โห
แล้วก็ตามด้วยนมข้น
เพราะชีวิตขาดหวานไม่ได้
เออ เราจะได้หวานอยู่ตลอด
ที่ผ่านมาผลงานที่ผ่านมาก็ airline ก็
เออ วันนี้เราใช้ airline ด้วยนะ แล้วบุญน่ะเป็นไง
ก็เดี๋ยวคอยดูนะครับว่าผมกับพี่หมิวใครจะได้เยอะกว่ากัน
เออทุกคนมั่นใจหมดแล้วเบาล่ะ
เอฟ ซี ฟังคำผมเลยนะ
ว่า
ผมจะไม่ยอมใคร
ถึงขนาดลั่นวาจาบอก เอฟ ซี เลยใช่ไหม
ใช่ครับ
อ๋อโอเค วันนี้บอกเอาจริงใช่ไหม
เหยื่อของพวกเราเองไง
โอเค เดี๋ยวเราแยกย้ายกันครับ วันนี้ไม่รู้ว่าจะยังไง กฎกติกาคือตกสองชั่วโมงพอ แต่หมายวันนี้ลุงดูแล้ว มีโอกาสเพราะน้ำมันแห้งนะครับสองชั่วโมงใครได้มากที่สุดรอดไปเลย แล้วคนที่ได้น้อยที่สุดในสองชั่วโมงเนี้ย
โดน
โดนบทลงโทษที่เราเตรียมไว้อ่ะเดี๋ยวแยกย้ายหาผลงานกัน
ไปครับ
อดใจไม่ไหวครับต้องกัด เฮ้ยนั่นมันงูหรือเปล่าที่ขา ตีไม่ถึงเหรอ กัดกัดกัดปึ้งเออมาแล้วครับหนึ่งแต้มครับ นี่ ตีอยู่ข้างบนครับ โอเค เอ้ยเรียบร้อยครับ นี่หน้าช่องน้ำไหลครับ
โอ้โห วันนี้เรา จำได้แล้วครับ
<laughs> โอ้ยจุกยอกเลย
โอ้โห
จีเกี่ยวใช่ไหม
ใกล้ครับ
โอเค
อ้าวแหลมเลยอากาศ อยู่เปล่าดูสายก่อน ฮึบ มาแล้วไม้เดียวสังหาร โลกว่าครับตัวนี้บอกเลย
ห้ามหลุดนะครับ
มาแล้
โอ้สองลูก
วไซโล ไซโลนะครับ
ขัดโคตรเบาเลย
อีกเก้าขีดเข้าโล
เข้าแก้มเลยครับ
เป็นไงนะ เป็นไงครับดูครับไซเล็กไซใหญ่นะครับกัดหมดเลยไงสุดยอดเลยใช่ป่ะ
ใช่ค่ะ
ข้าวขีดไก่โล
ไม่คายด้วย
ปล่อยปล่อยมันแบบเคี้ยวก่อน
นี่เป็นไง
ให้แบบมันจะได้นุ่มลิ้นชุ่มคอุ่
น มๆชุ่มคอใช่ไหม
แต้มแรกมาแล้วลูก โอ้ย
โอเคเดี๋ยวมาดูกันต่อนะวันนี้ใครจะได้ปลาอะไรบ้าง โอ้ตอนนี้จะแบ่งโซนตีนะครับคนละฝั่งนะเลาะข้างอ่ะตี แหลมเลยวาวชิดริมเกินเบนออกซ้ายหน่อย ปลามันจะพุ่งมากัดยังไงอ่ะเออเห็นไหมนี่โดนเลยครับหมายเลข น้องวาวน้องวาว
ไอโลครับลูกนี้ไอโล
พอเบนหัวออกจากตลิ่งได้หน่อยนะครับอย่าค่อยๆ มาแล้วครับมา ของน้องวาวนะครับ กับเด็กตกปลาแอร์ไลน์นะครับ สีเขียว
ปึ้งนี่หนึ่งแต้มแล้วน้องบุญ
เรียบร้อยครับผม
โอ้โหยวันนี้เขาไม่แห้วละจ้าลดลดลดหลบรถก่อนหลบรถก่อน
สายมันตึงครับผมวัดเลย
เออแจ๋วแจ๋วรอดแล้วครับวันนี้
เย้
เป็นยังไงบ้าง
อ่าสุดยอดครับไอไลน์
แล้วคิดว่าวันนี้วันนี้ใครจะโดน
ว่าบุญโดนนะครับ
หมุนใช่ไหม
ใช่ครับ
ก็ไม่รู้แหละหาปลาให้ได้กันเยอะๆ
ครับ
ต้องขยันตีหน่อยตั้งใจตี โอเคไปปลดปลามาหาปลาต่อ
มีมีกองเชียร์มาเชียร์ด้วยครับวันนี้
กินเต็มข้าวแล้ว
อ่ะทิ้งแล้วมึงต้องเอ้ย
อุ้ย คุณอยู่พี่ดำ
โอ้โห
อยู่อยู่อยู่
เมื่อกี้ปิดกล้องพอดีครับปิดกล้องพอดีครับแต้มที่สองนะครับ ยกขึ้นมา
จัดไป
มีกองเชียร์ด้วย โอเค
สองแต้มแล้วครับผม
กี่แต้มแล้ว
สองครับ
โอเค สุดยอด
เพราะตัวมันเล็ก
เอาเอาไหมครับเพราะว่าตัวมันเล็กไงเอาไปก็กินไม่อิ่ม
ครับ
แต่ถ้าลุงจะเอาก็เอาไปก็ได้เออนี่จับมือหน่อยโอเค
ครับ
แก้มยุ้ย
ไอ้แก้มยุ้ย
มาฮะ
ไม่ใช่
ครับ
เดี๋ยวเอาให้นาเข้าไปไป
อื้อหืออื้อหือถ่ายใกล้ๆอื้อหือสวยสวยด้วย อ้ายกลับมาแก้มือจนได้นะครับ เดี๋ยวขึ้นมาข้างบนก่อนดีกว่า <laughs> เดี๋ยวขึ้นข้างบนก่อนดีกว่า <laughs> ก็เป็นเด็กตกปลาแอร์ไลน์สีดำนะครับ ก็ตอนนี้น้องวาวมีได้สองแต้ม น้องหมิวสองแต้ม
สองแล้ว
แต่น้องบุญไม่รู้นะครับ เพราะว่าน้องบุญถ่ายอยู่กับลุงตั้ม แล้วก็เดี๋ยวเราหาปลากันต่อ
อ่ะ
ไม่รู้แหละวันนี้ใครจะโดนน้ำหวาน ใครจะโดนนมข้น
แต่แล้วคงไม่ใช่เราสองคนแน่นอน
ไม่รู้ เดี๋ยวก็รู้แหละ <laughs> โอเค
ไม่สวยเลยตัวนี้
เด็กตกปลาแอร์ไลน์นะครับ สุดยอด โอ้ดูว่าดูว่าทำหน้า
โล่ง มันโล่งเลยนั่นเอง
โอ้โล่งโล่งโอ้โหพิษปลาหลุดตั้งหลายตัว
หนูขัดใจจะเอาตัวนี้
เฮ้ยตอนนั้นก็เซ็งไง ไม่ได้ปลาตัวสิบโลยี่สิบโลเฮ้ย เซ็งป่ะ
โอ้โหตีไกลเว้ย
ไม่เอา ทางนี้เปล่า
ตีข้างหน้าก่อนนะอย่าเพิ่งตีขวานะโอเค ตี น้ำแห้งมาก ตีเลาะขวางหน้า อ่า เฮ้ยผู้ใหญ่ด้วย ตาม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  ตามปึ้ง อยู่อยู่เฮ้ยสวย เฮ้ยสวยอย่าให้หลุดนะอย่าให้หลุด โอ้ไม่สวยเท่าไหร่ครับแต่โอเคก็สวยกว่าที่ผ่านมาแล้วครับกี่แต้มแล้ว
สามแต้มครับผม
สุดยอด นี่ยังตามมาเชียร์ถึงนี่เลยครับ <laughs> นี่ เอาละครับน้องวาวรายงานผลแล้วครับน้องวาวบอกว่าได้สองตอนนี้หมิวสองตาบุญตอนนี้ทิ้งไปสามครับ ตอนนี้ก็เวลาใกล้จะหมดแล้วครับตอนนี้สกอร์คือน้องบุญสามน้องวาวสองน้องหมิวสองครับ น้องบุญอาจจะรอดแล้วนะครับเหลือสองคนนี่ไงกัดตัดโอ้โห จะเอาเพิ่มด้วยครับจะทิ้งขาดเลยครับ ปึ้งรถคันวัดเห็นไหมตั้งคันรถคันวัดสุดยอดครับสี่แต้มครับ โอ้โห มีอะไรจะฝากบอกพี่หมิวไหมฮะ
ก็ ถ้าถ้าพี่หมิวคิดว่าพี่หมิวเทพแอร์ไลน์สุดอืมอย่าลืมนึกถึงผมนะครับ
นี่คิดใหม่นะ
อืมคิดใหม่ครับผม บอกเลยครับอืมผมเนี้ย แอร์ไลน์ผมก็ได้ผมแต่ผมไม่ได้ผมไม่ได้บอกว่าตัวเองเก่งที่สุดครับผมผมก็พอตัวผมไม่ได้พูดครับแต่ผมทำให้ดู
อืม เอ้ย
สี่แต้มครับ
<laughs> ฝีมือ โอเคสี่แล้วครับไปเราไปนั่งกินน้ำชิวๆเลย
ไปโอ้โหแบบ
อืมเขายังไงก็ไม่น่าทันเนาะ
ใช่ครับผมเหลือเวลาอีกประมาณสามนาทีอ่ะโอ้โห
ไป อืมสาลินีจุกยอกเลย
จุดยอดเลยอ่ะจุดยอดเลยครับ เอฟ จี
เฮ้ยกัดหมิว เฮ้ยกัดหมิววัดอยู่โอ้โหไส้สวยด้วย โอ้โหน้องหมิวโดนนะครับ ดูดูดูเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ค่อยๆล้างไว้ล้างไว้ล้างไว้ล้างมาล้างมาเรียบร้อยเกมจบนะครับถ้าขึ้นมานี่ น้องว่าวเตรียมตัว สายใหญ่นะครับ ของน้องหมิว ลากลากขึ้นมาเลยถอยหลังมาถอยหลัง อือหือตัวเป็นโล ยกยกดีขึ้นเลย อือหือเรียบร้อย เรียบร้อย <laughs> น้องว่าว <laughs> หืมกัดสะใจมากเลยกัดน้อง
โคตรใหญ่อ่ะ ดูดิ
โอ้โหปลาอ้วนมากอ่ะอ้วนจริง น่าจะเป็นโลนี่โดนแน่ๆไอชูนิ้วโป้เนี่ย <laughs> กัดอะไรเอ่ย
นี่
นี่เป็นไงเด็กตกปลาอะไรครับสีดำสุดยอดเลยนะครับสีดำอำมหิตนะอือหือ
มันตั้งเลย
โอเคครับผมตอนนี้ก็เกมจบแล้วเดี๋ยวเราไปดูบทลงโทษกันนะครับว่าน้องว่าวจะโดนอะไรบ้าง <laughs> โอเคครับไป
เอฟ ซี ฟังคำผมเลยนะ
ว่า
ผมจะไม่ยอมใคร
และในที่สุดนะครับน้องว่าว <laughs> ก็โดนจนได้นะครับผมวันนี้ผิดพลาดตรงไหนว่าว
อืม ไม่ผิดพลาดเลยครับ
คือวันนี้ปลากัดว่าวบ่อยไหม
บ่อยครับ
แล้ววัดติดไหม
ติดครับ
เออก็คือกัดกัดสองรอบได้สองตัวเลยเหรอ
ครับผม
อ๋อก็ ถือว่าโอเคแต่ว่าปลากัดว่าวน้อยไปหน่อยก็เลยพลาดเลยนะ
ครับ ครับ
เพราะว่าพี่หมิวได้สามน้องบุญได้สี่ก็อ่ะอันนี้เป็นของรางวัลของน้องว่าวนะครับเอาไป
โห
ไป
ของโปรดผมเลยผมเอาไปกินได้ไหม
เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวบทลงโทษเขาไม่ได้ให้กิน
อะไรอะครับ อ้าว
เขาให้ราดหัวเข้าใจแล้วเปล่า
โอ้
A few moments later.
นะครับบทลงโทษครับราดลงไป น้ำแดง อุ้ยนมข้น
อะไรอย่างคนนี้
นมข้น เออ
เฮ้ยรัดตัวทำไมนะ พอได้แล้วมั้ง
เออยังไม่หมดยังไม่หมด โอ้ย
ตั้งก่อนนะ เดี๋ยวเดี๋ยวพี่เดี๋ยวเดี๋ยว
หมิวหมิวหมิวคอคอด้วยคอด้วย โอ้ย โอ้ย
พอเถอะพอเถอะพอเถอะ
ตามผม กินเลยเหรอ ไหนเบาเงยหน้ามาหน่อย โอ้เป็นไงความรู้สึก
สุดยอดครับ
สุดยอด อร่อยไหมอร่อยไหม
อร่อย ชื่นเลยอร่อย
หวานไหม
ตึงตึงตามีน้ำ แข็ง นะกืนไก่เอออ่ะ เฮ้ยน้ำน้ำได้แล้วมั้ง
โอเคโอเคล้างล้างล้าง
น้ำน้ำ
ก้มไปก้มไป โอ้ ย ยืนใจเลย โอเคครับยังไงก็ฝากไว้ด้วยครับวันนี้เด็กตกปลาอะไรเป็นไงกัดดีไหม
โคตรโคตรเด็ด
เนาะเด็ดมากอ่ะอืม ใช่ขอให้เจอหมายน้ำน้อยๆนะครับ โอเค
ขอให้ติดกล่องไว้สักสองสามกล่องนี่ก็หรูแล้วครับ
โอเคคลิปนี้ไปก่อนแล้วฝากไว้ด้วยครับกล่องละสองร้อยบาทนะครับใช้กันยาวๆเลยครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ